นี่ครับ The House of Sulwhasoo Bukchon นั่นเอง 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน เมวอโย ข้าเผ็ดเผ็ดข้าเผ็ดเผ็ดข้าเผ็ดเผ็ดเขาบอกเผ็ดเผ็ดถามเกาหลีตอบไทยด้วยนี่ และที่นี่นะครับผมคือ House of Sulwhasoo Bukchon นั่นเองนะครับผมหรือเป็นบ้านผลงานศิลปะแห่งนวัตกรรมของ Sulwhasoo นั่นเองนะครับผมถ้าใครได้เคยได้เห็นที่นี่นะครับผมที่นี่นะครับก็จะเป็นการผสมผสานนะครับผมระหว่างศิลปะยุคเก่าสมัยโชซอนนะครับผมเข้ากับความทันสมัยและความสมัยใหม่ของในกรุงโซลนั่นเองครับผมนี่ที่นี่เลยนะครับผมก็คือนี่ครับ The House of Sulwhasoo Bukchon นั่นเองก็เหมือนกับ Sulwhasoo นะครับผมที่เป็นที่รักของทุกคนและทรงคุณค่าเพื่อจะส่งต่อรุ่นสู่รุ่นนั่นเองครับผมถ้าทุกคนสังเกตนะครับผมที่นี่นะครับผมก็จะมีความเก่าและกันมีความ traditional อยู่ทุกคนจะเห็นว่าการตกแต่งบ้านของเขาเนี่ยนะครับผมก็จะมีความเป็นสมัยโชซอนอยู่นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดทุกคนสังเกตดีๆเนี่ยก็จะมีการผสมผสานอย่างเช่นกระจกหรืออะไรพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นความ modern สมัยใหม่ของในปัจจุบันนั่นเองครับผมก็เป็นการผสมผสานกันอย่างลงตัวมากๆนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับผมที่ผมมีโอกาสได้มาที่นี่ครับ อันนี้คือเดี๋ยวพี่เขาให้เราล้างมือก่อน นี่เราจะมาลอง First Care Activating Serum กันนะครับผม เป็นการเริ่มต้นวันอะไร feel นี้ก็เหมือน First Care นั่นแหละครับที่เป็นตัวแรกที่เราใช้ก่อนที่จะลงครีมบำรุงตัวอื่นๆที่ทำให้ครีมบำรุงเนี่ยเราสามารถซึมซับสู่ผิวได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมไปครับการตกแต่งในส่วนนี้นะครับผมก็จะมีความเป็น traditional ของยุคโชซอนอยู่นะครับผมแต่ว่าข้างในถ้าเกิดทุกคนเห็นจะเป็นบ้านทรง modern นะครับผมที่เขาบอกว่าเหมือนเป็นการแบ่ง part กันเป็นเหมือนกับว่าเป็นการผสมผสานกันอย่างลงตัวแบบนี้ด้วยระหว่างยุค modern ข้างในกับความ traditional ข้างนอกครับผมน่ารักมาก นี่ครับอันนี้ก็คือ ABC Ginseng Cream นะครับที่เป็นตัวเป็นสกินแคร์ตัวแรกของทาง Sulwhasoo เลยนะครับผมที่ได้ผลิตออกมานี่ครับว้าว ABC Ginseng Cream อันนี้กันนะครับผมก็เป็นตัว Eye Cream นะครับผมเป็นแพ็กเกจแบบใหม่ล่าสุดพี่เขาก็ลองทา Eye Cream ให้ดู ก็จะมีความจินเสงอยู่ในนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับผมก็นั่นแหละครับอย่างที่ทุกคนทราบกันก็คือผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ของ Sulwhasoo นะครับผมก็จะมีส่วนผสมของจินเสงหรือว่าโสมเป็นหลักนั่นเองครับผมก็จะช่วยให้ ผิวของเราเนี่ยดูกระชับมากยิ่งขึ้นเพราะว่าโสมเนี่ยดีมากๆต่อร่างกายเลยนะครับ
Yeah, actually.
ดมครับ ได้กลิ่นกันครับ ก็จะมีความกลิ่นออกเปรี้ยวๆของเบอร์รี่นิดหน่อยมั้งครับผมแต่ว่ามันก็จะมีความโสมจินเสงนั่นแหละแต่มันจะไม่ได้จินเสงจ๋าขนาดนั้นมันจะมีความเปรี้ยวๆแสบๆเหรอแบบเหมือนเป็นสาวแสบอะไรเงี้ยถ้าเกิดใครใช้กลิ่นเนี่ยผมรู้สึกจะต้องแบบเป็นคนสาวแสบนิดนึงอ่ะ ก็สำหรับห้องนี้นะครับผมก็จะเป็นโซนเขาเรียกเครื่องสำอางละกันนะครับผมก็จะมีทั้ง cushion มีทั้ง foundation อะไรต่างๆมีทั้ง lip balm นะครับผมและถ้าเกิดทุกคนสังเกตเนี่ยนี่ฝั่งนี้นะครับผมนี่เป็นแป้งนะครับผมแต่ว่าตัวแพ็กเกจของเขานะครับผมชอบมาก นี่ เขาจะมีความ traditional อยู่ในตัวนะครับผมก็จะมีความย้อนยุคค่อนข้างจะย้อนยุคในระดับหนึ่งส่วนนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจใหม่ของทาง Sulwhasoo นั่นเองในปัจจุบันนั่นเองครับนี่เขาก็มาโชว์ให้ดู ก็สวยมากๆเพราะจริงๆเราก็ไม่เคยได้เห็นเรียกว่าโต๊ะเครื่องแป้งแล้วกันโต๊ะเครื่องแป้งหรือว่าอะไรพวกนี้ของในยุคสมัยนั้นเหมือนกันก็ได้มีโอกาสได้มาเห็นก็ดีใจมากๆครับ และสำหรับที่นี่นะครับทุกคนเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยรักษาความ traditional ไว้ดีมากเลยนะครับฝั่งนู้นนะครับทุกคนก็จะเห็นว่าจะมีกำแพงสมัยก่อนของทาง Sulwhasoo อยู่ด้วยเห็นไหมครับเขาก็ยังเก็บเอาไว้ยังไม่ได้ทุบทิ้งนะครับผมส่วนฝั่งนี้นะครับผมทุกคนเห็นไหมครับต้นนี้นะครับผมเป็นต้นไม้พิเศษนะครับผมประจำ Sulwhasoo เลยนะครับผมชื่อว่าต้น Sulwhasoo นั่นเองสำหรับคำว่าโซนะครับผมแปลว่าหิมะวาแปลว่าดอกไม้นะครับซูแปลว่า excellent เยี่ยมยอดนั่นเองอย่างที่พี่เขาได้บอกไปเมื่อกี้นั่นเองครับผมนี่ก็คือต้นนี้นั่นเองครับผมเอาจริงถ้าเกิดตะกี้ผมฟังไม่ผิดเขาบอกว่าจริงๆมันจะต้องตายไปแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเหมือนมันดันงอกกลับขึ้นมาก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างว้าวมากเหมือนกัน เดี๋ยวเรานะครับผมกำลังจะไปโซนจีฮัมโบนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำจีฮัมโบกันนะครับก็สำหรับจีฮัมโบเนี่ยหลายๆคนเนี่ยที่เป็นแฟนคลับเกาหลีเนี่ยอาจจะรู้จักกันมาบ้างแล้วนะครับผมก็สำหรับจีฮัมโบเนี่ยจริงๆมันก็คือเหมือนเป็นการห่อข้าวของประเทศเกาหลีครับผมเป็นการห่อข้าวในสมัยก่อนนะครับผมและคนเกาหลีเนี่ยเชื่อว่าถ้าเกิดสมมุติเราผูกจีฮัมโบหรือห่อจีฮัมโบให้ใครเนี่ยแปลว่าเราเนี่ยรักคนนั้นมากๆนั่นเองนะครับผมทาง Sulwhasoo เนี่ยก็เลยนำจีฮัมโบนะครับผมมาประยุกต์ใช้ในการห่อแพ็กเกจนะครับผมหรือว่าห่อของขวัญต่างๆที่จะนำไปมอบให้แก่คนที่เรารักนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้ผมขออนุญาตมาห่อจีฮัมโบเพื่อเอาไปมอบให้คนที่ผมรักนะครับนั่นก็คือคุณแม่ผมเองครับตามมาเลยครับ
Okay, what makes Jianbo special?
โอเค
Is that involve no cutting process at all, and we use all four corners of the bojagi.
โอเค สวยมาก นี่เสร็จแล้วจีฮัมโบครับผม แต่เราไม่ได้ห่อเองครับอันนี้ อ๋อมีอีก โอเคได้ครับ เรายังมีอีกหนึ่งแบบอีกหนึ่งแพ็กเกจนะครับผมในการห่อ อันนี้ผมไม่เคยเห็นเหมือนกันครับผม อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน โอเค เสร็จแล้ว อันนี้ก็น่ารักไปอีกแบบครับผม ตอนนี้ครับผมก็ได้จีฮัมโบของฝากไปให้คุณแม่แล้ว เดี๋ยวเราเอากลับไปฝากคุณแม่ที่ประเทศไทยนะครับ ก็สำหรับใครนะครับผมที่มาที่ประเทศเกาหลีนะครับผมและอยากจะมาสัมผัสประสบการณ์การห่อจีฮัมโบแบบนี้นะครับผมก็สามารถมาห่อกันได้นะครับ มาใช้บริการกันได้นะครับที่ The House of Sulwhasoo Bukchon นั่นเองครับผมแต่ว่าเหมือนเดิมครับใครที่มาไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะครับผมเพราะว่าที่ประเทศไทยนะครับผมก็มีนะครับให้ทุกคนได้ไปลองห่อจีฮัมโบกันนะครับผมที่เคาน์เตอร์ Sulwhasoo ทุกสาขาเลยนะครับผมยังไงก็อยู่ประเทศไทยก็สามารถส่งต่อความรักได้นะครับอย่าลืมใช้บริการกันเยอะๆนะครับผม ก็หลังจากที่ผมเนี่ยมีโอกาสได้มาที่นี่เนี่ยมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า Sulwhasoo เขาไม่ได้เป็นแค่แบรนด์ สกินแคร์ครับผมมันมีอะไรมากกว่านั้นข้างในเยอะมากเลยครับผมทั้งเรื่องของประสบการณ์ experience อะไรต่างๆ หรือว่าเป็นความ traditional ที่มีความ modern มันมีอะไรหลากหลายอย่างมากเลยครับผมกับ Sulwhasoo แล้วก็อย่างวันนี้เป็นอะไรที่ว้าวค่อนข้างเยอะนะครับอย่างการนวดมือหรือการได้มาดูแพ็กเกจอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเป็นความรู้ใหม่มากๆเลยครับผมกับทางพี่ๆ Sulwhasoo ครับผมและใครนะครับผมที่อยากจะมามีประสบการณ์นวดมือแบบนี้กับผมนะครับผมไม่ต้องมาไกลถึงนี่นะครับที่เคาน์เตอร์ Sulwhasoo ก็มีนะครับผมอย่าลืมไปใช้บริการกันนะครับต่อไปเราจะพาทุกคนไปดูโซนด้านนอกกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนี่ก็จะเป็นสวนเป็น small garden นะครับผมให้ทุกคนได้เดินพักผ่อนหย่อนใจกันด้วย สวยมากครับ และตอนนี้นะครับผมเราอยู่ที่คาเฟ่นะครับผมเป็นโอซูล็อกคาเฟ่นั่นเอง ทุกคนอาจจะงงใช่ไหมครับผมว่าโอซูล็อกคาเฟ่นี่อยู่ไหนโอซูล็อกคาเฟ่เนี่ยนะครับผมอยู่บนชั้นบนสุดของThe House of Sulwhasoo Bukchon นั่นเองครับผมโดยที่นี่นะครับผมก็ใช้ชายี่ห้อโอซูล็อกเป็นหลักนะครับผมซึ่งชาโอซูล็อกนะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์จากอมอแปซิฟิกเหมือนกันนั่นเองครับผมและอันนี้ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าไม่ได้อยู่ที่เกาหลีอดกินนะครับผมเพราะว่าที่ชาโอซูล็อกเนี่ยเขาเนี่ยผลิตนะครับผมเขาผลิตบนเกาะเชจู โดยที่บริษัทอมอแปซิฟิกเนี่ยเป็นคนผลิตขึ้นมานะครับผมและนำเอามาทำเป็นชาและส่งขายให้แก่ คนในประเทศเกาหลีเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากกินโอซูล็อกทีนะครับผมต้องมาที่ประเทศเกาหลีเท่านั้นนะครับผมนี่ เชียร์ครับ และหลังจากที่ผมนะครับพาทุกคนไปเที่ยว The House of Sulwhasoo Bukchon มาแล้วนะครับผมตอนนี้ครับผมอยู่ที่ Old Town Bukchon นั่นเองครับผมตรงนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนย่านเมืองเก่านะครับผมที่ทางประเทศเกาหลีนะครับผมเขาอยากจะอนุรักษ์สถาปัตยกรรมและกันบ้านเมืองแถวนี้เอาไว้นะครับผมเพราะว่าได้ยินมาว่าบ้านเมืองแถวนี้เนี่ยเขามีอายุมากถึง 600 ปีเลยนะครับผมก็นั่นแหละถ้าเกิดทุกคนสังเกตเนี่ยก็จะเห็นว่าสถาปัตยกรรมหรือว่า decoration ต่างๆเนี่ยก็จะมีความเป็น traditional มากๆเลยนะครับผมแต่ว่าร้านอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยแหละ เพราะว่าด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันที่มันเปลี่ยนไปเนาะมันก็จะมีทั้งแบบพวก ร้านค้าร้านขายของชำหรือว่าพวกร้านข้าวเนี่ยเข้ามาเปิดในนี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าจริงๆมันก็เหมือนเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของเกาหลีที่สำคัญมากๆเลยนะครับผมเอาจริงๆผมก็เคยมีโอกาสมาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมรอบที่แล้วแต่ว่ารอบนั้นเนี่ยผมก็มาถ่ายแบบด้วยไงมันก็เลยแบบไม่ค่อยได้เดินเที่ยวหรือว่าไม่ค่อยได้เดินดูบรรยากาศอะไรมากเท่าไหร่ครับผมวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปทัวร์พร้อมๆกันเลยนะครับว่าที่โอทาวบุกชอนแห่งนี้นะครับผมจะมีอะไรน่าสนใจให้ทุกคนได้ติดตามบ้างครับ เป็นไงครับทุกคนเห็นวิวข้างหลังผมไหมครับสวยไหมครับนี่ เห็นตึกนำซานด้วยครับผมมองเห็นกันไหมครับลางๆแดดอาจจะแรงนิดนึงวันนี้ก็เลยอาจจะฟุ้งๆมองไม่ค่อยเห็นอะไรนะครับผมแต่สวยมากผมว่าถ้าเกิดมาช่วงแบบหน้าหนาวที่แดดมันเบากว่านี้ผมว่าสวยมากแน่นอน 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับเรานะครับพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างดีกว่าครับผมหลังจากที่ผมเนี่ยพาทุกคนไปศึกษาหาความรู้รับความรู้กันมานะครับผมเกี่ยวกับโซวาซูนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาชิลๆกันบ้างดีกว่า โดยที่นี่นะครับผมเป็นสถานที่ที่ผมคิดว่าพี่ๆคนไทยเนี่ยที่รักในประเทศเกาหลีเนี่ยน่าจะคุ้นชื่อเป็นอย่างดีเลยนะครับผมนั่นก็คือ เมียงดงนั่นเองนี่คอยดูนะครับว่าวันนี้ ผมจะแปลงร่างเป็นชาวเกาหลีวันหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าผมเนี่ยจะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่นะครับทุกคน street food ที่นี่ก็จะ feel เป็นรถเข็นนะครับผมแล้วก็จะมีหลากหลายเมนูให้เลือกสรรเลย เดี๋ยวเรามาเล็งๆกันก่อนดีกว่าว่าอะไรน่าอร่อย อะไรน่ากินบ้าง โอเค งั้นเดี๋ยวเราเอาอันนี้ก็ได้ครับผม เดี๋ยวเราสั่งร้านนี้ดีกว่าก็จะเป็นบาร์บีคิวไก่นะครับ เราจะมาลองสั่งกันว่าเราจะรอดหรือเปล่า อีกอเยโย เขาฟังรู้เรื่องไหมครับเนี่ยเฮ้ยเขาฟังรู้เรื่องเขาถามว่า one ใช่ไหม one ครับ เท่าไหร่ถามว่าอะไรนะครับ
เอามาเยโย
เอามาเยโย ไม่รู้ ทั้งหมด 5,000 วอนสวัสดีเดี๋ยวเราลองชิมกันเลยครับ อร่อยครับ แต่มันเยอะมากครับ มันก็คือบาร์บีคิวบ้านเราครับ แต่แค่มันไม่มีพวกเครื่องเคียง พวกสับปะรด พวกพริกหวานอะไรพวกนี้ครับพริกหยวก ไม่มี
เต็ม10
เอาไป8แล้วกัน
เฮ้ย
เยอะเยอะเยอะ
เยอะอยู่นะ
อร่อย อร่อย เราผ่านร้านแรกแล้วแสดงว่า skill ภาษาเกาหลีเราพอได้อยู่นะครับ กับ
เขาไม่งงนะ
อีกอเยโยกับ
เอามาเยโย
อ๋อ เอามาเยโย เดี๋ยวเราดูกันดีกว่าครับ มีร้านไหนอีกโอเค I want this one 4,000 ก็ 4,000 วอน
มันคืออะไร
มันเป็นไส้ช็อกโกแลตครับผม
กินแล้วนะครับอะไรแบบนี้
อันนี้เอาไปช่องมามัดชิจโยป้าน่ารักร้านนี้ เมวอโย ข้าเผ็ดเผ็ดข้าเผ็ดเผ็ดข้าเผ็ดเผ็ดเขาบอกเผ็ดเผ็ดถามเกาหลีตอบไทยด้วยนี่ อร่อย อร่อยมาก อร่อยมาก เอาจริงๆ ยังมีอีกเมนูหนึ่งนั่นคือถังหูลู่ที่แบบค่อนข้างจะฮิตมากๆในเกาหลีนะครับแต่ว่าอันนี้ผมต้องขอโทษด้วยเพราะว่าผมทานไม่ไหวจริงๆ มันหวานมากๆเลยครับผมก็หลังจากที่เราลองท้องกันมาสักพักแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยไปจัดหนักจัดเต็มกับอีกมื้อนึงเลยดีกว่าครับผมก็เดี๋ยวเดินไปเรื่อยเดี๋ยวถึงร้านแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะพาทุกคนไปกินอะไรกันไปดูกันครับ ครับผมสำหรับเมนูที่ผมจะพาทุกคนมาจัดหนักจัดเต็มกันนะครับผมนั่นก็คือจิมดักครับผมหรือว่าไก่ผัดซอสเกาหลีนั่นเองผมคิดว่าน่าจะเป็นเมนูที่คนไทยน่าจะคุ้นอยู่นะครับก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักกันสำหรับไก่ผัดซอสเกาหลีครับครับผมก็หวังว่าพี่ๆทุกคนนะครับผมจะชอบกับทริปทั้ง 3 วันที่ผมพาพี่ๆไปทัวร์กันนะครับผมแต่ว่าทริปเรายังไม่จบแค่นี้ครับผมเดี๋ยวเรายังจะมีพาทุกคนไปตะลอนทัวร์กันอีกนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามนะว่าจะพาไปที่ไหนแต่รับรองว่าทุกคนน่าจะชอบและถูกใจแน่นอนครับผมขอตัวไปกินก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้านะครับผมเจอกันครับ ตอนนี้นะครับพวกเราอยู่กันที่นัมซานเมาเทนเองครับผม เผื่อใครที่มาแล้วไม่ได้อยากขึ้น <laughs> เราขึ้นให้ดูแล้ว เดี๋ยวมาดูในคลิปเราได้ครับ